ยาวไกลไปถึงตรงนู้นเลยนะ เราจะนั่งอยู่มุกเนี้ยแหละค่ะเพราะคือเราเตลจนเฮอนะคะ เตลจนเฮอ
ปายปายปอฮือ
ป่ายปอเฮอนะคะ
ใช่
มาช่องภาพผมอยู่หมูค่ายกินในกูแกสวัสดีค่ะทุกคน
หาง
ทุกคนคะแอปปอจะบอกว่าวันนี้นะคะแอปปอเนี่ยเดินทางไปกับอาจารย์ของแอปปอนะคะอาจารย์พาไปที่ไหนรู้ไหมไปที่งาน <coughs> งานอะไรคะพี่นุ่น
งาน
งานดอกไม้งานแสดงดอกไม้สวน
ไม่ดอก
ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ
ผัด
ที่สวนบวกหาดนะ
โอ๊ยทำไมปาก จัง ไม่ไหวเหมือนคนป่วยเลยอะ
เฮาอะไรนะต้องต้องพูดภาษาไทยเนี่ย ไม่สูงค่ะมือในเฮากว่าที่งาน
ไปส่งค่ะ
ไม่ดอกไม่ประดับค่ะ เฮาลาดลาดถูกกอห้า ค่ะห้า
มันเดเป็นป้อยเหมือนเจิงว่าป้อยอันนั้นเดี๋ยวพี่พูดเนาะมันเดเหมือนเจิงว่า
อ่าแม่น
จึงเหรอ
เจ้าอย่างก่อน
ขอลาหังก็
ไปหาไปไป
คนทางหังก็
เป็นห้อง
กระจิ๋ว
ศิลปะในความใต้มาก็
หาง
อย่างเหรอ
ศิลปะศิลปะกำไตห้อง
ศิลปะดอกไม้อ่ะ
ศิลปะ
ไปมอน
ห้องเสียง
ไปมอ
เออไปมอนไปมอนหมอกไม้สเนี่ยค่ะ
ไปไปมอน ไปมอนดอกไม้นะคะ วันนี้เฮาเฮาสิไปกว่าสิไปกว่า เฮาเตะไปกว่า
เออ
เขาติเขาติก่ว่าบนไหน
นี เฮาเตะกว่าอ่าวันนี้ก็มากันห้าคนเต็มรถเลยนะคะ สวัสดีค่ะสาวพรของเราสาวพรอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ สาวพรถ้าพูดถึงสาวพรนี่ฉันนึกถึงสาวพรเราอะ เรียกพรเฉยๆก็ได้
วันนี้ วันนี้มีโชเฟอร์เป็นพี่ปูนะคะ ไม่ซึ้งค่ะโซเฟอร์โซเฟอร์ขับรถอยู่นะคะโซเฟอร์ทักทายหน่อยสิคะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็นี่เลย น้องหนอหลาวไม่ซึ้งค่ะ
น้องหน่อหลาเลยเหรอ
โอ้
สู่เป็นน้องเฮา
ไปแล้วไปแล้ว
ไปกันค่ะทุกคนแอปปอจะพาไปดูงานไม้ดอกไม้ประดับกันนะคะ อันนี้ก็เป็นปีแรกที่ได้มากับเพื่อนๆเพื่อนๆเลยนะคะ
ขอเสื้อกันหนาวทิ้งไว้ในรถ
Go go Hello teacher สวัสดีค่ะ วันนี้ปอก็ มีอาจารย์นะคะ เป็นไกด์นำเที่ยวใช่ไหมคะ ไม่ใช่ อาจารย์บอกว่าจะพานักเรียนไปนะคะ
โอเค
พรพร้อมไหม
พร้อม
พร้อมเป็นไกด์ไหมคะ
นวล
Are you ready?
to
Yes.
tour guide.
ค่ะตอนนี้นะคะก็จะเดินทางไปที่งานไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ไปดูกันว่าบรรยากาศภายในงานจะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยก็เป็นปีแรกนะที่แอปเปิลได้มาเยือนอีกครั้งในรอบ สองสาม ปีนะคะรู้สึกเหมือนไม่ค่อยได้มาถ่ายเลย แต่ว่าวันนี้ไปดูกันค่ะ วันนี้ไปกับมีเพื่อนๆอาจารย์นำไปอยู่หน้าตรงนู้นแล้วค่ะ ไปกัน เดินทางมาถึงในงานแล้ว ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ เดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูว่าเป็นยังไง ไปกัน เนี่ยปออยากจะบอกว่า ภายในงานนะคะ เราก็จะมี นี่เขาเรียกว่าอะไรนะมีซุ้มนะคะ หลาย ๆ ซุ้มเลยเพียบเลยนะคะ แต่ว่าเราจะไปดูดอกไม้ โอ้ทุกคนคะ
ทุกตัวต้องลงทะเบียน
นี่เลย นี่น่าทานมากเลยขนมครกนะ เป็นอาหารโบราณเลยนะคะเพียบไปกันค่ะ นี่ฝั่งที่แอปอเดินอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นฝั่งแบบโอ๊ยเขาขายของทั้งสองฝั่งเลยนะ แต่ว่าเรามาฝั่งนี้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นทางไป เออ เดี๋ยวจะพาเข้าไปด้านในนะคะ ต้องไปด้านในค่ะ ความสวยงามอยู่ด้านในนะ นี่เลย โอ้โห ตื่นตาตื่นใจมิน้อยนะคะ นานๆทีได้มาเปิดหูเปิดตาบ้าง เราจะไปดูขบวนกันค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ ขบวนของวันนี้ นี่พี่นุ่นก็ขอถ่ายรูปก่อนเลยนะคะ มาถึงขบวนทั้งที ตอนนี้นะคะเราก็เดินเข้ามาอยู่ในขบวนแล้วนะนี่ ก็คือขบวนที่เห็นนะคะ จะเป็นแต่ละอำเภอเลยนะคะ ที่เราไปคือโอ้โหสวยงามมากเลย เดี๋ยวขอเดินดูหน่อยมีอำเภอไหนเป็นอำเภอฮอดของแอปเปิลบ้างนะคะโอ้โหส่วนใหญ่ที่เขาตกแต่งนะคะ ก็จะเป็นดอกไม้สดหมดเลยนะค่ะทุกคน แต่ละขบวนนะคะ
บูรณคตะ
โห ยาวไกลไปถึงตรงโน้นเลยนะ
There are totally twenty decorated
twenty
twenty district.
twenty district นะคะ I found hot district <laughs>
But in Chiang Mai there are twenty-five district.
แม่แจ่ม เชียงใหม่ twenty-five district นะคะ นี่ทุกคนคะขบวนแต่ละขบวนคือสวยงามมาก ไม่มีบอกอ่ะเมื่อกี้เห็นป้ายแม่แจ่ม อันนี้คือขบวนอะไร นี่ของอำเภออะไรนี่
มันมันมันจะพิจารณา
This แม่แจ่ม and
แม่แจม แม่แจมทะเล
สวยอ่ะ แต่ละขบวนคือสวยมากเลย ทุกคนคะเจอแล้วค่ะนี่ขบวนฮอดอมก๋อยดอยเต่านะคะเขารวมกันอยู่ตรงนี้เลย
สามอำเภอใช่ไหมสองอำเภอ
ใช่อ่ะอ่ะสามอำเภอ
สามอำเภออมก๋อยลอยเต่า
อำเภอสามอำเภอหมดเลยเขารวมอยู่ตรงนี้เลยขบวนนี้นะ
แกสลักไม้เหรอ
อะไรนะ Hot District ของเรา <laughs> นี่เลยโอ้โห เดินไปไกลๆนู่นนะคะ ก็จะมีแต่ละอำเภอนะคะโหขบวนแต่ละขบวนคือสวยมากเลยอ่ะอืม ป้ายนะคะเชียงใหม่ Festival Flower Festival นะคะ คนคะปอจะบอกว่าพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะ อยากมาเที่ยวก็มาได้เลยนะ พี่นุ่นเป็นยังไงบ้างคะ
สวยมาก สวยทุกอำเภอเลยค่ะ
ใช่เนาะแต่ละขบวนนี้คือสวยมากเลยอะ
ใช่
พรอะพรมีไหนอะสาวพรเป็นไงบ้างคะ
สวยค่ะ
Uh,
อย่าเรียกชื่อนี้ขนลุก
forty-six, forty-six.
ขนลุกอีลุกนี่เลยกรุ๊ปเรานะคะโอ้โห
Oh, I see.
เฮ้ย
He will, he will photo you.
รอเลยนะ รอเลยนะโอ้โหใส่แว่นซะด้วย ทุกคนคะ นี่เราพามาดูโซนนี้นะคะ ดอกทิวลิปค่ะทุกคน โอ้โหคือแบบ ดอกสดใสมากเลย เดี๋ยวพาซูมเข้าไปใกล้ๆ
โอเค Do you want?
เราจะนั่งอยู่มกเนี้ยแหละค่ะ เพราะว่าถ้าไปไกลกว่านี้นะ คนเยอะนะคะ ดอกทิวลิป
หนาวๆแบบนี้นะคะ ต้องดอกไม้ชนิดนี้เลยทิวลิปนะคะ จากนั้นนะคะเราก็เจอนี้ไฮเดรนเยียนะคะภาคเหนือต้องมีสิ่งเหล่านี้นะคะ สวยงาม เขาก็จะจัดซุ้มดอกไม้แบบนี้เลยให้เรามาเดินถ่ายรูปถ่ายอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะแอปปอก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ โอ้โห คนเยอะมากเลยค่ะทุกคนที่นี่นะ นี่เลยบริเวณนี้นะคะ รู้สึกว่าเราก็มาพร้อมกับตากล้องนะคะปะตากล้องประจำห้องเรียนนะคะปอนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะ ขอเก๊กหน่อย ใส่เก๊กอยู่แล้วไม่พลาดนะคะ พี่หลงของเราตากล้อง ขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ รูปสวยๆได้มาเยอะเลย สวยงามไหมคะ นี่ดอกกล้วยไม้นะคะ เป็นดอกที่ปอชอบมากเลยค่ะทุกคน จากนั้นนะคะเราก็มากันต่อนะคะนี่ ทักทักทายเพื่อนต่อนะคะ เพื่อนปอก็มัวแต่ถ่ายรูปนะคะ ลืมลืมถอดแมสเฮ้ hello สาวๆนะคะ ก็ถ่ายรูปตามภาษาสาวๆค่ะทุกคน นี่ไปกันต่อไปกันต่อ ซุ้มนี้ดอกดอกอะไรนะ ลิลลี่ เออ
ทุกคนคะอยากจะบอกว่าภายในงานตอนนี้นะคะ เออ ดูเหงื่อแอปเปิลออกแล้วนะคะ คือเราเตลจนเฮอนะคะ เตลจนเฮอ
ปายปายปอเฮอ
ป่ายปอเฮอนะคะ
ใช่
เหงื่อเฮากับไหลเนี่ย
เตียวจน เหอะออก
เฮอออกเลยนะคะ โอ้โห
ยำหมดเลยกูก็
นี่เลยตอนนี้ก็คือเดินจะครบรอบแล้วนะคะ ก็บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะที่ให้มาดูนี้เลย
สวยดอกไม้สวยมากแล้วก็ร้อนมากด้วยค่ะ
ใช่ หน้าหนาวมาแป๊บเดียวเองอะมาแล้วก็ไปนะคะ
อือฮึ
โอ้โห มาเร็วไปเร็วมาก
มาเร็วเค็มเร็วมาก
ใช่
แต่คนเยอะด้วยแหละที่มันร้อนอ่ะ
เฮากัน ใช่ไหมใช่ไหมเฮากันจะกัดหน่อย อันนี้นี่คือบทกัดละค่ะ ไม่น่า
ไม่นะค่ะ
ไม่น่าเต้ค่ะ ทุกคนคะและนี่นะคะ ก็เป็นงานไม้ดอกไม้ประดับเทียบพามาดูนะคะโอ้โหนี่
ตะกี้เขาเป็นนายอำเภอเหรอ
เดินทางกลับกันเถอะค่ะ
อาจารย์นึกว่าเป็นมาจากตัวแทนมาจากอำเภอ
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปอด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย